อะไรนะคะ
แม้ว่าท่านนายกปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ได้แต่ว่าปัญหาความเดือดร้อนประชาชนรอไม่ได้โดยเฉพาะน้ำท่วมจะมีลงพื้นที่อะไรบ้างไหมคะ
ใช่ อันนี้นี่ได้ปรึกษากับทางสสนะคะเพราะว่าตัวหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีตอนนี้เนี่ยต้องอธิบายให้พี่น้องประชาชนทางบ้านฟังด้วยว่าเราจะไม่สามารถ บอกข้าราชการหรือสั่งออกคำสั่งได้ใช่ไหมคะไม่สามารถทำได้จนกว่าจะแถลงนโยบายเสร็จแล้วก็ถวายสัตย์เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยคิดว่าต้องเป็นกันยาหรือปลายกันยาเลยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยในฐานะที่ เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะแล้วสสหลายท่านเนี่ยในกลุ่มในสสเนี่ยก็คุยกันเรื่องน้ำท่วมตลอดแล้วก็มีความห่วงใยโดยฉันเองมีความห่วงใยอย่างมากนะคะในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งเลยเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหน้ำท่วมหนักแล้วก็มีหลายช่วงหลายตอนที่ต้องลุ้นเรื่องของคนด้วยที่ไปติดอยู่อะไรอยู่นะคะ จริงๆก็ได้คุยกับทางสสทางเลขาพรรคทั้งหมดว่าพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้จะไปลงพื้นที่นะคะ แพร่กับน่านก่อนนะคะแล้วก็ จะไป2จังหวัดนี้แล้วก็ไปกับทางสสค่ะแล้วก็ในส่วนของภาครัฐบาลเองเนี่ยทางคุณภูมิธรรมที่เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะลงพื้นที่ในวันอาทิตย์ซึ่งก็จะแยกกันอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันก็จะไปในฐานะของหัวหน้าพรรคนะคะก็จะไม่ได้มีพรคหรือพิธีอะไรของนายกรัฐมนตรีก็จะไปส่วนตัวกับสสนะคะก็จะดูว่าสามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้มากแค่ไหนแล้วก็ตั้งแต่วันแรกที่ทราบข่าวเนี่ยก็ขอส่งแรงใจไปเป็นอย่างแรกนะคะแล้วก็ได้คุยกันในพรรคเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็มีสสหลายท่านจากทางภาคเหนือก็ลงพื้นที่กันเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะในเรื่องของความคืบ
ค่ะเพราะส่วนใหญ่ที่ออกมาก็ยังไม่มีความชัดเจนจากภาครัฐบาลแต่ว่าเมื่อคืนนี้ท่านทักษิณกลับให้ความชัดเจนมากกว่าภาคทางรัฐบาลเองด้วยซ้ำนะคะ
ค่ะเพราะว่าในทางของรัฐบาลเองจะได้ให้ความชัดเจนอีกทีตอนที่เราแถลงนโยบายต่อรัฐสภานะคะซึ่งตัวดิฉันจะเป็นคนแถลงในวันนั้นที่อ่านนะคะ แล้วก็ ในเรื่องของคุณทักษิณเนี่ยเป็นเพราะว่าเราก็ได้คุยกันแล้วก็ได้ปรึกษากันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆก็มีหลายรูปแบบแต่ว่าทางนี้ทางนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงทางรัฐบาลเองแล้วก็ทุกคนที่ตัวท่านทักษิณด้วยนะคะเป็นห่วงก็คือว่า คิดอยู่ในภาพเดียวกันว่าเศรษฐกิจมันต้องการการกระตุ้นจริงๆแล้วก็ถ้าเรารอระบบรอ ไปเรื่อยๆเนี่ย ทั้ง process แล้วไม่มีการปรับเลยเนี่ยประชาชนก็จะเดือดร้อนนานขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรล่ะเป็นสิ่งที่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้เร็วที่สุดนี่คือความตั้งใจนะคะส่วนใน process แล้วก็ detail ต่างๆเนี่ยเราก็จะเสนอวันที่แถลงนโยบาย
งั้นพอจะพูดได้ไหมคะว่าประชาชนทุกคนที่ตั้งความหวังไว้เนี่ยจะได้รับข่าวดีอะค่ะท่าน
ค่ะ สำหรับตัวดิฉันมั่นใจว่าจะเป็นข่าวดีนะคะ
ท่านทักษิณพูดชัดเลยนะคะเมื่อคืนว่ากลุ่มเปราะบางนี่ได้ก่อน 10,000 บาทเป็นเงินสดนะคะ
คุณทักษิณเป็นคนพูดชัดทุกเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยเช่นกันนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเมื่อคุณทักษิณพูดอะไรมาเนี่ยก็ย่อมปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือส่วนหนึ่งของนโยบายพรรค รัฐบาลตรงนี้ค่ะ
จริงแล้วเนี่ยอย่างตอนที่ปรึกษา การคิดนโยบายต่างๆเนี่ยนะคะเวลาเรา ขออย่างเช่นวันนี้ค่ะที่มาเนี่ยภาคเอกชนที่มาเนี่ยเราก็ขอคำปรึกษาคำแนะนำต่างๆเพราะเราก็ต้องการทราบจริงๆว่า แต่ละภาคส่วนถ้าเรายืนอยู่คนละฝั่งเนี่ยเราคิดยังไงสมมติเมื่อกี้เนี่ยเราได้คุยกับทาง ของธนาคารไทยเนี่ยนะคะสมาคมธนาคารไทยเนี่ยเราก็ต้องคิดเลยว่าถ้า เป็นเจ้าหนี้กับเป็นลูกหนี้เรายืนคนละฝั่งเนี่ยเราคิดยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยในการ bounce idea ระหว่างเรื่องต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ ท่านทักษิณก็เป็นท่านหนึ่งที่เป็นผู้มีประสบการณ์และเรื่องเศรษฐกิจท่านก็เป็นคนที่มีประสบการณ์มากนะคะแล้วก็มีความรู้มากเพราะฉะนั้นเนี่ยการโยนไอเดียไปกับซึ่งกันและกันเนี่ยแล้วว่าเป็นพ่อของตัวดิฉันด้วยเนี่ย เราได้คุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอันนั้นเป็นเรื่องที่ปกติแล้วดิฉันเองคิดจริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ถ้าเราได้คุยกับหลายๆภาคส่วนหรือหลายคนที่มีประสบการณ์เพราะฉะนั้นก็เพื่อจะให้นโยบายที่ออกมาช่วยเหลือประชาชนเนี่ยดีที่สุดด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าประชาชนอยากได้ความชัดเจนจากท่านนายกตัวจริงๆเลยอะค่ะ
ได้แน่นอนค่ะ
มันเป็นไปตามนั้นไหมคะว่ากลุ่มแรกที่จะได้คือกลุ่มเปราะบางได้เป็นเงินสดเลย
อยากช่วยตอบไหมหรือว่ายังไงหรือว่าเดี๋ยวค่อยตอบดีกว่าเนาะ
ต้อง ตาม
เอานายก
เดี๋ยวเราค่อยตอบตามขั้นตอนดีกว่านะคะแต่ว่าจริงๆแล้ว
ขั้นตอนคือต้อง รอการเจรจา
มันก็ค่อนข้างที่จะ มีความเป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างนั้นนะคะแต่ว่าการแถลงอย่างชัดเจนก็ต้องรอวันแถลงนโยบายอันนี้อย่าผิดกฎ <laughs> กลัวผิดกฎนะคะอันนี้ก็ยังเข้ามานี่บางทีก็ยังไม่ค่อยแน่ใจว่ากฎอันไหนที่สามารถพูดได้แค่ไหนมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่นักข่าวก็จะถามไปล่วงหน้าหลายๆเดือนแล้วตลอดเพราะฉะนั้นอะไรที่ตอบได้จะพยายามตอบเต็มที่อะไรที่ผิดกฎจะขออนุญาต กักไว้เล็กน้อยค่ะ
เพราะความจากความชัดเจนของคุณทักษิณในการแสดงวิสัยทัศน์เมื่อคืนที่ผ่านมาทำให้มองกันเลยว่าเป็นการแถลงนโยบายของรัฐบาลไปแล้วเลยค่ะ
โอ้อันนี้นี่ไม่ใช่เลยค่ะไม่ใช่แน่นอนนะคะหนึ่งเลยคือคุณทักษิณไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในรัฐบาลนะคะส่วนสองเลยเนี่ยเรื่องนี้เนี่ย คุณทักษิณทราบมาสักพักแล้วว่าจะได้ออกรายการนี้นะคะแล้วก็เตรียมการพูดคุย บนเวทีนี้มาสักพักในถ้าใครได้ติดตามท่านจะพูดว่าโอ้ท่านเตรียมมาเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยท่านหาข้อมูลกับทั้งคนต่างประเทศด้วยข้อมูล จากตัวดิฉันเองก็แลกเปลี่ยนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไม่ใช่การแถลงนโยบายแน่นอนค่ะเป็นการพูดถึงวิสัยทัศน์ของท่านนะคะโดยที่บางเรื่องก็อิงกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยก็ปนกัน ค่ะ
แล้วมีความเพราะว่าที่เมื่อกี้ท่านนายกก็บอกว่าอิงกับนโยบายของพรรคเพื่อไทย
โอเค มีด้วยค่ะ
ค่ะ
มีนโยบายของรัฐบาลเลยดีกว่าเอางี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่ากำลังวิเคราะห์ในเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยเพราะฉะนั้นนโยบายที่กำลังดำเนินอยู่ต้องถูกพูดถึงอันนี้เป็นเรื่องที่ปกติมากๆนะคะเพราะฉะนั้น
ท่านนายกคะในเมื่อคุณพ่อเนี่ยมีความรู้ความสามารถและมีประสบการณ์แล้วก็มองการไกลตรงนี้เนี่ยมันก็ดูจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศแต่คราวนี้เนี่ยอาจจะถูกข้อหาครอบงำอะไรต่างๆตามมาท่านนายกมีแนวคิดไหมหรือว่าคุยกับคุณพ่อไหมว่าจะขอให้เข้ามามีตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเพื่อเลี่ยงปัญหาในเรื่องการครอบงำต่าง
ค่ะ ค่ะค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่พูดก่อนหน้านี้เลยค่ะว่าต้องระวังเรื่องกฎหมายและกฎต่างๆอย่างมากมายนะคะเพราะว่าเชื่อจริงๆเชื่อเหลือเกินว่า วิสัยทัศน์ของท่านทักษิณจะเป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติ แต่มันคือไม่ใช่การครอบงำเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากท่านทักษิณเองแล้วเนี่ยก็ยังมีคนเก่งๆอีกมากมายเช่นกันแต่ทุกคนจะไม่มองว่าเป็นการครอบงำเพราะบางที คนท่านนั้นอาจจะไม่เคยอยู่ในการเมืองเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ใช่ครอบงำแต่พอดีท่านทักษิณเคยเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นพ่อของนายกรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการครอบงำอันนี้มันก็จะมีเส้นบางๆที่
เรียกว่าครอบครองแต่ไม่ได้ครอบงำได้ไหมคะ
<laughs> ก็ตามที่ท่านพูดใช่ไหมคะก็แซวกันเล่นค่ะเพราะว่าจริงๆนี่ในบ้านก็คือเป็นสนิทกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่พูดเล่นแล้วก็ไม่มีการครอบงำแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองก็มีความคิดของตัวเองนะคะแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนชัดเจนพอสมควร
ค่ะ
นะคะวันนี้